คำถามข้อที่หนึ่งนะครับคำตอบก็คือ แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับผมคำตอบแรกครับคำตอบแรกก็ถูกไปแล้วครับคำถามที่สองนะยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายไปแล้วครับผม คำตอบก็ถูกแล้วนะครับก็กดยืนยันไปเลยครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเฉลยคำถามรับสกินลูกซองไปฟรีๆกันเลยนะครับสายฟรีห้ามพลาดนะครับกิจกรรมนี้อย่างแรกเลยนะครับไปที่กิจกรรมนะครับ อย่างที่สองไปที่ประกาศนะครับผม แล้วก็มาด้านล่างนี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด อ่านอ่านก็ได้หรือไม่อ่านก็ได้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ควิสนะครับ เข้าไปเลย คำถามก็มีอยู่ว่าคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ จากการแข่งขัน Day วันทีมใดที่คว้าบูย่าไปได้ถึงสองรอบนะครับ คำตอบก็คือทีม Bob Bacon Time นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับผมคำตอบแรกครับคำตอบแรกก็ถูกไปแล้วครับ กดยืนยันไปเลย คำถามที่สองนะครับจากการแข่งขัน Day ทู ทีม เค โอ จี หรือทีม King of Gamer คว้าบูย่าไปได้ทั้งหมด เท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือสองนะครับผม กดไปเลยครับยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายไปแล้วครับผม คำตอบก็ถูกแล้วนะครับก็กดยืนยันไปเลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดคำตอบดีๆหรือคำตอบที่ถูก ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม